มีชาวกัมพูชานับแสนคนนะครับที่เดินทางกลับบ้านเพราะกลัวมาตรการต่างๆที่ มีข่าวลือออกมา คุณสุชัยนี่เป็นผลพวงจริงๆเลยของข่าวลือ
ผมเห็นจดหมายจากสมรังสีหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านกัมพูชาเขียนถึงพลเอกประยุทธ์ ขอร้องให้ดูเรื่องนี้หน่อยเพราะว่ามีข่าวว่าแรงงานเขมรตกอกตกใจหนีกลับบ้านกันเยอะและมี ความเชื่อว่ากำลังจะถูกปราบกำลังจะถูกขับไล่ สมรังสีก็อาจจะเป็นประเด็นการเมืองในประเทศเขาก็ได้นะคณะกรรมการชุดที่ตั้งขึ้นมาที่มีผบ.สูงสุดมั้ง
ใช่ครับ ครับ
เป็นประธานเนี่ยก็คงจะต้องมีนโยบายชัดเจน เพื่อหนึ่งดับข่าวลือทั้งหลาย สองก็คือว่าจัดระเบียบ ให้มันชัดเจนเพราะว่ายังไงยังไงประเทศไทยก็ต้องอาศัยแรงงานต่างด้าวเพราะว่าแรงงานหลายอย่างคนไทยไม่ทำแล้ว ดังนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะสร้างข่าวหรือว่าปล่อยให้มีข่าวลือต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วก็เป็นปัญหาให้กับทั้งแรงงานต่างด้าวทั้งนายจ้างโดยเฉพาะรวมไปถึงคนไทยทั่วไปด้วย
ครับ ครับ
คือข่าวลือนี่เขาเรียกว่าข่าวลือผสมข่าวจริงมาตั้งแต่ต้นอาทิตย์ที่แล้วก็คือมีข่าวจริงว่ามีทหารหรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปบุกจับในชุมชนของคนเขมรที่อาศัยอยู่แถวระยองกับชลบุรี
ครับ
เริ่มจากจุดนั้นก่อนซึ่งเขาจับจริงอาจจะจับ10คน20คนแต่เราก็ไม่รู้ว่าจับเพราะอะไร แต่หลังจากวันที่จับแล้ววันที่10ทางคสช.ก็ออกระเบียบคำสั่งฉบับที่59แต่งตั้งคณะกรรมการนโยบายจัดการปัญหาแรงงานข้ามชาติซึ่งปรากฏว่าในรายชื่อคณะกรรมการนี้มีทหารระดับสูงเยอะก็เลยกลายเป็นข่าวลือผสมข่าวจริงว่า
ครับ
จะมีการจัดการภายใน3วันถ้าใครไม่ออกจะถูกจับหรือว่าจะถูกทำร้าย
3 วันนี้ข่าวลือละ
ใช่ค่ะ แต่ปรากฏว่าพอวันที่ระยองกับชลบุรีเริ่มออกนะคะในวันที่10
ครับ
11เริ่มออกพอวันที่12ก็ไปโหที่จันทบุรี ปรากฏว่าตอนนั้นมีทหารจำนวนมากไปอยู่ตามชุมชนตลาดแล้วก็ตามรถขนส่ง ตอนแรกทุกแรงงานต่างด้าวก็ตกใจก็รีบส่งข่าวถึงกันว่ามาถึงจันทบุรีแล้วต้องรีบออกปรากฏว่าเช็คไปเช็คมาเป็นกลุ่มทหารที่ไปทำโครงการคืนความสุขให้ประชาชน
ครับ
เรามีเฉพาะที่จดทะเบียน2ล้านกว่าจดทะเบียนแล้วนะครับ
นี่คือพม่ารวมเขมรหรือว่า
มันมี 3ชาตินะที่จดทะเบียนนะก็คือพม่า กัมพูชาและลาวพม่าอันดับ1 นะกัมพูชาอันดับ2แล้วก็ลาวอันดับ3มันประชากรมาก
ครับ แต่ที่ไม่จดเนี่ย
ที่ไม่จดและชาติอื่นซึ่งไม่ได้อยู่ในเขาเรียกว่าไม่อยู่ในเรดาร์ครับ
นี่หน้าจอนี่คือตัวเลขทางการใช่ไหม
ค่ะล่าสุดเมื่อเดือน
นี่คือนี่จดทะเบียนนะ
นี่จดทะเบียน
อ๋อนี่เฉพาะจดทะเบียนมี 2.3 ล้านคนเอาเป็นว่าถ้าไม่จดเนี่ยผมว่าอีกเท่าหนึ่งได้นะ
ประมาณนั้นอาจารย์เพราะมันมีชาติอื่นด้วยไงครับไม่ใช่เฉพาะ3ชาตินี่นะมันมีชาติอื่นเวียดนามเราเห็นปัจจุบันเนี่ยไปร้านอาหารมีคนเด็ก
ครับ
ใช่
เวียดนามเยอะนะครับ
ใช่
แต่เวียดนามไม่อยู่ในบัญชี แล้วก็ชาติอื่นเอเชียใต้ หรือแม้แต่กลุ่มที่มีปัญหามากอย่างกลุ่มมุสลิมมาจากที่อื่นที่มีเอเชียใต้อย่างเงี้ยก็อยู่ในกลุ่มนี้